ต่อไปออกบอลโต้กลับแบบมีกองหลัง ห้ามนะ ห้ามให้ที่ตัวอย่างนี้ มันได้โต้เปล่า ไป เดี๋ยวผมด้วย ให้บอลโต้กลับเนี่ยเองให้ที่ตัวเนี่ย มันได้โต้เปล่า ได้โต้เปล่ากาย ได้เหรอ มันโต้ไม่ได้กว่าจะเสียเวลา turn บอลเนี่ยพลิก turn เอาดู ถ้ากองหลังอยู่ห่างให้ไปข้างหน้า วิ่งไปเลย โอเคเปล่า ถ้ากองหลังอยู่ห่างเรากิ้ง แต่ถ้ากองหลังขยับไปนิดนึงใกล้นิดนึง แอนวิ่งเลยปาสะบัด เข้าใจไหมครับปาสะบัด เพราะว่าเรามีกองหลังแล้ว ถ้ามันไกล ลองต้าถอยไปนิดนึงถ้ามันไกลแล้วเราวิ่งแล้วเราให้ไปนี้กองหลังตัดได้เปล่า เห็นไหมถ้าเรากิ้งอย่างเดียวกองหลังตัดได้ ตามอีกถ้าเราปากิ้งกองหลังตัดได้เราต้องปาสะบัดไปวิ่งปาสะบัด กองหลังจะตัดไม่ทันแล้วมันจะโต้ได้เลย อีกแบบหนึ่งแบบสุดท้ายกองหลังชิด แอน โยก ปึ๊บให้ลูกเลียนไม่ได้เราต้องปาลูกโด่ง โอเคเปล่า ปาไปข้างหน้าปาลูกโด่งเอาอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ เข้าใจไหมปาลูกโด่งให้หลุดอย่าปาไปที่ตัวปาไปที่พื้นที่เพื่อจะได้วิ่งแล้วเล่นได้เลย โอเคครับ